สมะออนทัวร์ครับ เราอยู่ใจกลางเมืองเฉิงตูเลยครับ เรามาที่วัดในใจกลางเมืองนี้ฮะวัดต้าสื่อ วัดต้าสื่อ
มีชงค่ะ
มีชงด้วยนะ
ถ้าจะไหว้ชง380หยวน
อ๋อ
แล้วเราไหว้ธรรมดาเถอะค่ะ
ครับครับ อ่ะ
啊，可是我们在最尾了哦。
สังกระจายไว้เนี่ย
ใช่เขาสักกระจายค่ะ
ฮะ องค์สังกระจายนะ ขอพรสังกระจายฮะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเดินด้านในกันครับ โอ้ยด้านในก็สวยครับ ต้นอะไรนะลืมไปละ แปะกล้วย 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 เนี่ย ว่าอย่างนี้นะ โอ้ยอลามมาก เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ โอ้โห
เอาไปไหว้ได้แต่ไม่รู้
ได้ครับ
ไม่รู้ว่าจะ
โอ้โห
ไหว้ได้ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> ไปฮะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในของวัดกันครับ เขาบอกวันนี้ประมาณ 1,600 กว่าปีครับ พระถังซัมจั๋งก็คือ เคยจำอยู่วัดอยู่ที่นี่ พระถังซัมจั๋ง ชอบอันนี้มากเลย สีสวย ไป นี่น่าจะเป็นอะไรเจ้าแม่กวนอิมแล้วครับเนี่ย โอ้โห ค่อยได้เห็นอย่างนี้นะ นี่เนี่ย โอ้โห เป็นกล่อง เป็นนาฬิกาก็มี ของขายที่ของที่ระลึก ภายในวัด เดี๋ยวเราจะเดินวนซ้ายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะวนกลับเป็นทางโค้งครับ ดูหลังคาเลย <laughs> ต่างกับว่าเราถ้าลาดเราหลังคาจะไม่ใช่อย่างนี้นะ หลังคาจะเป็นเหมือนในอะไรนะ รูปนั่นแหละ ดูดิทางขึ้นมันเป็นมังกรเลยเนี่ย
อืม
แต่ได้แล้วอ่านภาษาจีนไม่ออกแล้ว <laughs> ถ้าอ่านภาษาจีนออกก็ยังพอได้นะเป็นอะไรนะ น่าจะมาทางสุดทางแล้วตรงนี้นะ
哦，神装。
นี่ ขอดูแล้วละเอียดวัดอ่ะ โอ้โห เนี่ยวัดอยู่ในกลางเมืองพอดี อ๋อ นี่องค์อะไรไม่รู้เลย แค่ประตูนี่ก็เหลือเกินแล้วเนี่ยดูดิ ประตูสวยมากเลยเดี๋ยว นะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินกลับละตรงนี้ เราจะออกไปที่อื่นต่อครับ นี่ก็ติดถนนตรงนี้แล้วนะ เหมือนกุหลาบนะ
กุหลาบอันนี้ แต่อันนี้ก็เหมือนกุหลาบ
กุหลาบ กุหลาบพันปี ข้างในเป็นอะไรไม่รู้ฮะเดี๋ยวไปแอบดูหน่อย นี่เหมือนตัวอะไรนะกิเลนอ่ะ กิเลนป่ะ มันนี่มังกร ไม่เป็นห้องใหญ่อย่างนี้นะ ชอบไม้ก็สวยมากครับเนี่ย ดูหลังคาเลยครับเนี่ยจุดให้ดูหลังคา <laughs> โอ้ ผมชอบเนี่ยครับ ของจริงก็จะเป็นแปลกๆดี เดินชมความสวยงามก่อนครับไปเรื่อยๆ นะครับสักรอบหนึ่ง นี่ฮะเขาจะมีตรงนี้ให้ไหว้พระ นะครับไหว้พระได้ ขอไปไหว้พระหน่อย มีเสาอะไรไหมเนี่ย สูงมาก ก็เดินออก จะมีลักษณะของพระอย่างเงี้ย นะครับตลอดทาง ตรงกลางสวยอยู่ มีต้นไม้ เขาไปเล่นไอ้ดอกไม้กัน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงไม้เหลืองๆก่อนครับก่อนจะกลับ ไว้ออกกันนะ นี่ฮะประมาณเนี้ย มีต้นแปะก๊วย เต็มถนนประเทศจีนหมดนะฮะตรงนี้ที่เฉินตูจะมีต้นไม้อย่างเงี้ย สีเหลืองอร่าม แล้วร่วงมาที่พื้นเมื่อกี้ที่เราเห็นนะจะสวยมาก นะครับ ไป เดี๋ยวเดินทางออกแล้วครับ
มันก็แกล้งยายเลย
ปลาอะไรเอ่ย
要喝茶看表演，几位？
นี่ของขาย
要不要喝茶看表演？看川剧变脸哈，听评书。
ในวัดก็มีของอาหารขายมีของที่ระลึกด้วยนะ
เพราะว่าวัดที่จริงนะคะ ถูกทำนายก็เยอะนะถูกทำนาย
ทำลายเหรอ
ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนเป็นคน เขาไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะไม่ต้องจ่ายภาษี ฮ่องเต้ก็ไม่ให้อยู่
มีติมกินด้วยนะหน้าวัด กินติมป่ะ อีกสักครู่ มีน้ำด้วย <laughs> กินน้ำป่ะ ไม่รู้ว่าน้ำอะไร18 หยวน 28 28 นี่ก็สแกนได้นะ เนี่ยหน้าวัดน่าจะเป็น เหมือนมะนาวอ่ะ18 เหรียญ เหลือไอ้18 หยวนเหลือ2 หยวน ไม่มีภาษาอังกฤษครับ มีแต่ภาษาจีน เอามาใส่ให้เหมือน เป็นชามะนาว เดี๋ยวกินน้ำสักแก้วครับ จากไปด้วยวัดเนี่ย